ฉันอยากไปแมคโดนัลล์
เธออยากไปแมคโดนัลล์งั้นเหรอ งั้นก็ไปกัน
โอ้เย่เย่
โอ้โห ปิดประตูเราเข้าเอมม่าอย่าเพิ่งโกรธนะ แต่อากาศแบบนี้ไปไหนไม่ได้แน่นอน ฉันไม่อยากให้เราไปที่ไหนก็ไม่รู้
แต่ว่าแมคโดนัลล์แล้วฉันหิวอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะรอแป๊บนึง เดี๋ยวฉันกลับมา เยี่ยมมาก ทุกอย่างพร้อมแล้ว แล้วก็อย่าลืมตัวอักษร M ด้วย แล้วก็ใส่ธง แทนแทนนี่คือแมคโดนัลล์แบบบ้านๆของฉัน
โอ้เท็ดเธออัจฉริยะ
เอาละเอมม่าอยากกินอะไร เลือกได้เลย
วิเศษมากนี่มันเจ๋งจริงๆ ใช่แล้วฉันอยากกินเฟรนช์ฟรายมันคือของโปรดของฉันที่แมคโดนัลล์
ได้เลย ฉันมีทุกอย่างที่จำเป็นในการทำมันฝรั่งทอด ก่อนอื่นเราต้องปอกเปลือก วิธีที่ดีที่สุดก็คือการใช้สว่านและก็ที่ปอกมันฝรั่ง ได้ผลจากนั้นก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ ไม่ต้องใช้มีดมันใช้เวลานานมากเกินไปใช้แร็กเก็ตนี่แหละ มันเหมาะมาก ตอนนี้ก็แค่โยนมันฝรั่งลงไปในน้ำมันที่กำลังเดือด ฉันกลัวมากๆ ระวังด้วยนะมันกระเด็นได้ ใช่แล้วส่วนที่ยากที่สุดก็คือ การเอามันฝรั่งทอดออกมาจากหม้อน่ะสิ เพื่อที่จะทำมันเราต้องเตรียมตัวให้ดี ฉันจะจัดการมัน ฉันทำได้ ตอนนี้ก็ปิดเตากันเลย ปิดเตาได้แล้วไม่โดนน้ำมันลวกด้วย และมันฝรั่งก็พร้อม แค่เอาใส่แพ็กเกจเท่านั้น นี่มันสวยมาก และก็อร่อยด้วย เอมม่านี่เฟรนช์ฟรายของเธอ กินให้อร่อยนะ แล้วเธอชอบไหม
นี่มันอร่อยเกินบรรยาย และยิ่งกินกับซอสก็ยิ่งอร่อย ตอนนี้มาลองกัน มันอร่อยมากๆ แป๊บหนึ่งนะ ฉันจะให้ทิปทุกอย่างเลยที่ฉันมี ขอบคุณมากนะ
แล้วมีอะไรกันบ้างเนี่ย โอ้ใช่แล้ว มีเงินด้วย เป็นครั้งแรกที่ฉันหาเงินได้ แล้วลูกค้าคนใหม่อยู่ไหนอะ คงไม่มีใครอยากมาที่ร้านแมคโดนัลล์ของฉันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ลูกค้ามาแล้ว ต้องการอะไรครับ ฮัลโหล ฉันกำลังจะไปเดี๋ยวนี้ ใช่เธอคือทุกอย่างที่ฉันต้องการ ทำเบเกอร์ให้หน่อยนะครับ โอ้ได้เลยครับ เบอร์เกอร์ต้องเริ่มยังไงนะ แน่นอนด้วยขนมปังไง ฉันมีเต็มห่อเลย เฮ้ย แกะออกมาสิ โอ้ ดูเหมือนขนมปังแบบนี้ไม่เหมาะกับฉันแน่แน่ งั้นฉันต้องทำด้วยตัวเอง ฉันคิดว่าวิธีนี้จะอร่อยกว่าเดิมอีกนะ ต้องตั้งอุณหภูมิของเตาอบให้สูงสุดเพื่อให้ขนมปังสุกเร็วขึ้น ตอนนี้ก็ได้เวลาไปเตรียมส่วนผสมที่เหลือ ต่อไปเป็นผักสลัด ต้องซ้อมให้เป็นใบเล็กๆ เอาไปเลย มันกลิ่นหอมมาก หรือไม่หอมนะ จริงด้วยขนมปัง ดูเหมือนว่าฉันอบนานไปแล้ว ไฟไหม้ ต้องทำอะไรสักอย่าง ครั้งหน้าต้องได้เงิน2 ล้านนะ แล้วนายทำอะไรนะ เร็วเข้าฉันต้องรีบไปแล้ว แน่นอน เดี๋ยวทุกอย่างจะพร้อมครับ ขนมปังไหม้นิดหน่อยอะแต่ไม่เป็นไร เพราะส่วนผสมที่เหลือจะอร่อยมากๆ จะไม่รู้สึกถึงขนมปังที่ไหม้ด้วยซ้ำ ก่อนอื่นต้องมาหั่นแตงกวาแล้วก็มะเขือเทศสดๆ เราต้องการซอสด้วย จากนั้นก็ใบผักกาดหอมเยอะๆ และแน่นอนอย่าลืมเนื้อด้วยนะ แต่ว่ามันทอดในกระทะนานเกินไปนะสิ เพราะงั้นฉันต้องใช้เครื่องพ่นไฟ เอาเลย กลิ่นหอมมาก ใช่แล้ว โอ้ ใช่ถูกแล้ว ฉันต้องรอเบอร์เกอร์อีกนานไหมเนี่ย ฉันต้องไปแล้ว ใกล้เสร็จแล้วครับ ดูเหมือนฉันใช้ไฟแรงเกินไป เสร็จแล้ว คุณครับ เบอร์เกอร์พร้อมแล้ว กินให้อร่อยครับ น่ากินมาก ไหนมาลองสิ อร่อยมาก ใช่ ฉันกำลังไปแล้ว เขาชอบจริงๆเหรอ ฉันนี่เก่งสุดๆเลย ใช่ เร็วเข้าแบบนี้สิใช่แล้ว เอาไปเลย ก็เป็นที่ที่น่าสนใจจริงๆ โอ้ใช่รูปภาพนี่แหละฉันต้องการ แล้วมีอะไรอีกนะ โอ้เห็นแล้ว ฉันเห็นเงิน ฉันอยากได้มัน ฉันไม่เข้าใจเลยนี่มันคือรายการลูกค้ากันเหรอ ใช่แล้วฉันคือลูกค้าเอง ทำโดนัทให้หน่อยนะ โดนัทเหรอ ง่ายมาก คุณต้องประทับใจแน่ ซื่อจริงๆเลย มันก็เหมือนกับการทำขนมปังแหละ ก่อนอื่นเราต้องเริ่มเตรียมแป้ง ต้องนวด ต้องยืด และจากนั้นก็ทำเป็นรูปทรง แล้วก็เอาไปทอดได้ สิ่งที่สำคัญคือต้องระวังน้ำมันให้มาก เพราะน้ำมันมันร้อนจริงๆ คิดว่าน่าจะสุกแล้ว ใช้อันไหนดีนะ อันนี้ละกัน ใช่แล้วมันพร้อม กลิ่นหอมมาก โดนัทใกล้เสร็จแล้วแค่ต้องราดด้วยน้ำผึ้ง เพราะมันหวานมากๆ และก็โรยด้วยสปริงเกิลสีสันสดใส คุณครับ โดนัทพร้อมแล้ว แต่ว่าคุณทำอะไรอยู่อะฉันไม่ต้องการโดนัทของนายหรอก ทุกสิ่งที่ฉันต้องการฉันก็ได้หมดแล้ว แล้วโดนัทอะเกิดอะไรขึ้นฉันจับนายได้แล้วหัวขโมยสุดแสบ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือในการจับกุมนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับโดนัทแสนอร่อยด้วย ใช่ นี่มันอร่อยมากจริงๆ ส่วนแกไอ้ของขโมยตามฉันมา ใช่ทุกอย่างเรียบร้อยดีฉันกำลังไป โอ้คดีพลิก
เฮ้ยวันนี้ร้อนจังเลยอะโอ้ฉันขอไอศครีมหน่อยได้ไหม
แต่ว่าแก้วนี้มันหมดแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทำอันใหม่ให้เดี๋ยวนี้ อันก็ แล้วต้องเอาขนาดไหนอะขนาดใหญ่เท่านี้พอไหมครับ
ขอใหญ่กว่านี้ได้ไหม
มันร้อนมากๆงั้นก็ ขนาดนี้ดีไหมครับ
ใช่แล้วนี่แหละที่ฉันต้องการ
งั้นก็เป็นอันนี้ ในถังนี้เราใส่ส่วนผสมที่จำเป็นทั้งหมดลงไป นั่นก็คือนม น้ำตาล และผลเบอร์รี่ ต่อไปก็ผสมให้เข้ากัน เป็นไงล่ะ อย่างนี้แหละน่ากินมาก นี่ไงล่ะแม็กเฟอร์รี่ของฉัน เป็นสูตรของฉันเลยนะ ตอนนี้ก็ไปแช่ในตู้เย็นสักพัก เฮ้ย เหนื่อยจริงๆเลย
รีบหน่อย ได้โปรด ฉันร้อนมากๆ
เกือบเสร็จแล้วครับอดทนนิดหน่อย ตอนนี้เหลือแค่ต้องเพิ่มน้ำเชื่อมช็อกโกแลต แล้วก็ช็อกโกแลตชิพอีกหน่อย เจ๋ง หมดแล้วเหรอ งั้นก็ช่างเถอะ เอาล่ะ แม็กเฟอร์รี่ พร้อมแล้ว
ในที่สุด ฉันร้อนมากๆ นี่ของคุณ ขอบคุณมากค่ะ นี่มันดีสุดๆเลย แล้วก็วิเศษมากๆ
มันได้ผล ใช่ มาดามเป็นคนที่แปลกจริงๆ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้เงิน
Subscribe ช่องของเราจะได้ไม่พลาด challenge ที่สนุกสนานและอร่อยแบบนี้ และมันยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้นนะ แล้วเจอกันใหม่ บาย